ขณะนี้คุณกำลังรับชม White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับสู่รายการถามตอบพิเศษนะครับในวันนี้เนื่องจากว่ารายการโรคมืดต้องขออนุญาตที่จะงดนะครับในสัปดาห์นี้เพราะเชครีดอติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะครับก็วันนี้มีคณาจารย์ที่จะมาให้ความรู้กับพี่น้องนะครับ White Channel เราถือเรื่องของการให้ความรู้นั้นเป็นเรื่องหลักของการทำงานนะครับเราจึงไม่มีการพยายามที่จะมีการ rerun หรือว่านำเทปเก่ามาให้น้อยที่สุดนะครับก็เมื่อกี้พี่น้องเห็นแล้วนะครับคนที่จะมาตอบคำถามผมโผล่เข้ามาในจอเรียบร้อยแล้วนะครับทางขวามือของผมครับอาจารย์มุริที่มาเสนนะครับทักทายอาจารย์มุริก่อนเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กล้องตัวนี้นะครับวันนี้ทำไมจะเห็นว่างงๆทำไมกล้องถึงได้ติดกันในหลังไหลชิดโอ้โหเอ็ม
เอ้า
ซี อาร์ เปิดหมดเลยนะครับ
อ่า
อ่ะได้อย่างนี้แล้วก็คงจะไม่ต้องเดาแล้วนะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษวันนี้มีพี่น้องมาเยี่ยมเยียนเรา
ไม่ต้องเดาแล้ว ครับ
จะบอกว่าเป็นสหายเก่า ตั้งแต่สมัยมูริส ดอท คอม
ก็ได้
ไปบุกเบิกเชียงใหม่นะครับ
ก็มี ก็ไม่ผิดนะ
นะครับแล้วก็ยังมาช่วยงานของ White Channel ด้วยงานที่ผ่านมาก็ขออนุญาตที่จะแนะนำลาลาฮัมซานะครับหรือว่าคุณสมโชคงามสมชาตินะครับอาจารย์บางฮัมซาครับเชิญทักทายพี่น้องนิดหนึ่งครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมบางฮัมซานี่อยู่เราเราถนัดเรียกบางฮัมซา
ครับ
อ่าพี่น้องที่เป็นอ่าเป็นเป็นทีมอีเวนต์หรือว่าพี่น้องที่อยู่เชียงใหม่เรียกลาลาฮัมซา
ลาลา
นะครับหรือว่าชื่อเต็มๆชื่อคุณสมโชคงามสมชาติ
ชื่อเหมือนนักร้องลูกทุ่ง
ครับไม่ต้องบอกก็ได้นะครับ คือชื่อชื่อจำง่ายมันคล้องจองอ่ะ
แต่ที่จะอ่ามาทอคลองกันนะครับ
ดีกว่ามูริสเยอะเลยมูริสที่มาเสนนี่ไม่ค่อยคล้องจองกัน
ไม่ของ
ครับก็เป็นอะไรที่ที่รู้สึกดีใจวันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันรายการนี้เป็นรายการถามตอบพิเศษเพราะฉะนั้นพี่น้องก็สามารถที่จะเขียนคำถามคำตอบได้นะครับแล้วก็อาจารย์มูริสถึงแม้จะมีอาการไม่สบายนิดหน่อยก็เป็นเรื่องของอาจจะเป็นอันนี้อันนี้จริงใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ฟอร์มนะ
อ๋อเรื่องเรื่องจริงเพราะว่างานทัพช้างก็ไม่ได้ไป
อืม
คือคือที่ที่แล้วเนี่ย
เขาเชิญหรือเปล่า
เขาเชิญครับ
เขาเชิญนะฮะ
ก็ <laughs> ทุกทีไปขอเขาพูด แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วนี่ทั้งทุกวันเลย
อืม
ก็เลยไม่ได้หยุดเลย
ครับก็บอกพี่น้องบอกว่าอย่าเชิญช่วงนี้ต่อไปนี้ไม่ต้องเชิญแล้ว
นะฮะ อย่าเชิญอย่าเชิญบ่อยครับเชิญน้อยๆก็เลยก็เลยอย่างที่เห็นน้ำตาจะไหลนี่ไม่ใช่แบบดราม่านะครับ
ใช่ ครับผม
คือยังไม่ได้ไปหาหมอ
อืม
แต่ผมนี่ได้พักผ่อนก็ก็จะก็ค่อยชั่วแต่ว่ายังไม่ได้พักผ่อนมากๆนะครับก็มีงานตลอดเลย
ครับ ครับ ก็ด้วยกับอายุอานามเรื่องกับอะไรต่ออะไร
อ๋อเด็กๆเขาก็ไม่สบายเด็กๆเขาก็ไม่สบายครับไม่เกี่ยวกับอายุ
เดี๋ยวนี้มันไม่สดแล้วเนี่ยไม่สดแล้วอ๋อเหรอฮะ ครับผมครับผมเอาวันนี้ต้องขออนุญาตที่จะบอกพี่น้องก่อนว่าสามารถส่งคำถาม
ถามได้ถามได้
มาได้เลยนะครับตอบได้เอ้ยนี่ต้องมีเอ้ยป่ะ
อับดุลนะ
ถามอะไรตอบได้นะครับศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้านะครับ เอ็ม ซี อาร์ ช่วยขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะครับศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้านี้ทั้งถามสดแล้วก็ฝากคำถามไว้แล้วก็หมายเลขที่พี่น้องเห็นนะครับศูนย์ แปด ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็หนึ่งศูนย์เก้าสามนะครับเบอร์มันอาจจะมองยากนิดหนึ่งนะครับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เก้าสามอันนี้เป็นเบอร์ที่พี่น้องฝากคำถามได้
แล้วก็ ถาม ถามสดขึ้นด้วยนะครับศูนย์สอง
อ่าเบอร์ถามถามสดเดี๋ยวทางอ่าทางเจ้าหน้าที่ ซี จี นะครับเรามีเจ้าหน้าที่เป็นร้อย
ครับ
ครับผมแต่มาตอนนี้มีอยู่สองคน
อ๋อครับ
ครับผมก็ต้องรอนิดหนึ่งมาแล้วเห็นไหมฮะ
อ่า
ศูนย์สองเจ็ดสามห้าสี่เก้าสามห้า
ก็ ก็ก่อนเหนืออื่นใดก็อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเดี๋ยวทีมงานช่วยวิ่งตัววิ่งด้วยนะฮะ
ใคร
ก็อะไรนะฮะฮัจญีอิสมาอีลหรือบังอุสมานเราที่อยู่ข้างสุเหร่านะครับ ก็กลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์แล้วนะครับอิสมาเอ่อบังอุสมานหรือบังมานสมานแก้วนะครับ
ครับ ครับผมครับผม
ก็กลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์นะครับถึงอายันของอัลเลาะห์นี่นะฮะก็จะละหมาดที่มัสยิดอาราติกนะครับหลังละหมาดซุฮรีพรุ่งนี้
ครับ
วันอังคารนะครับหลังซุฮรีจะละหมาดกัน
ชาลอก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องนะครับ
ที่ ครับ ครับครับเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัววิ่งให้นี่ครับแล้วก็พี่น้องที่จะสอบถามรายละเอียดตอนนี้บ้านอยู่มัสยิดอยู่ที่บ้านนะครับหลังละหมาดซุบฮ์มัสยิดจะขึ้นมาที่มัสยิด
ขึ้นแล้วครับ ครับ
คืออยู่ฝั่งคลองเองนะฮะข้ามคลองมาก็ถึงมัสยิดเลยนะครับ
กี่โมงนะฮะ
เป็นคนเก่าคนแก่นะฮะของมัสยิดหลังหลังละหมาดซุฮรีครับ
หลังละหมาดซูรีนะครับ
เนี่ยครับที่มัสยิดอาติกนะครับ
โอเคครับผมครับนะฮะเอาก็เป็นข่าวที่จำเลยแจ้งมา
ก็ซีจีช่วยช่วยขึ้นถึงถึงซุฮรีเลยของวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับครับ
อ่าฮะครับพี่น้องที่ไม่ดูเราจะได้ดูในช่วงเช้านะครับครับ
ครับผม สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับก็พี่น้องสามารถโทรศัพท์เข้ามาถามได้ เอส เอ็ม เอส ถามได้นะครับหรือว่าสายสดก็กรุณาที่เป็นศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้าใครที่รู้จักบังฮัมซะโอ้โหกำลังจะพูดว่าสายสดอะไรยังไงมาแล้ว
อ๋อมาแล้ว
สายสดนะฮะอาจจะได้พูดคุยกับบังฮัมซะหรือเปล่า
ความ ความที่เป็นเซเลบ
สเลป
เซเลบของเชียงใหม่นะ
โอ้ใช่ครับ
ครับก็ก็ได้ครับอ่ะ
เชิญเลยครับสายสดเชิญครับ
อ่ะ
สลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับจากไหนครับผม
จากนครปฐมครับ
นครถมครับผมมีอะไรจะพูดคุย
ฝากสลามดาราเจคนข้างๆด้วยครับ
โอ้โห นี่นั่งอยู่ข้างๆเลยครับเจตอบได้เลยครับ
สวัสดีครับผม
ครับพอดีผมจะสอบถามว่าละหมาดสองรักาตนะครับ รักาตแรกผมอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดสิบครั้ง รักาตที่สองสิบครั้งทำได้ไหมครับ
อ่ามีคำถามเดียวไหมครับ
คำถามเดียวครับ
โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวจะตอบคำถามนี้ให้เลยนะครับอินชาอัลลอฮ์
ได้ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับผมรักษาสุขภาพนะครับอย่าเป็นอย่างคนข้างขวาผมนะครับ
ครับผมครับ
ครับผมครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ตอนนี้ต้องบอกทาง ซี จี ว่าไม่ค่อยอยากออกสื่อ
ครับผม
นะถ่ายไปสักสองท่านนั้นพอนะ
เห็นไหมว่าพี่น้องที่โทรเข้ามาเนี่ยทักใคร
ทักเซเลบเชียงใหม่ครับ
ครับ ครับทางราชบุรีนี่มีใคร
แล้วก็ถามคงถามถามทางลาลาฮัมซาเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ลาลาฮัมซาลาลาเจอ่าทางนั้นเขาเรียกลาลาเจผมไปเจอ
ลาลาเจ
ไปเจออิหมัมของมัสยิดลำปางก็รู้จักน่าจะสนิทกันนะฮะใช่ไหมฮะแกก็แกก็ฝากพูดคุยมาก็
สนิทกันสนิทกัน
ก่อนก่อนก่อนที่จะตอบคำถามให้
บอกว่าลาลาเจมนักเคลื่อนไหว ใช่
ทางลาลาเจเนี่ย
อยากจะสัมภาษณ์หน่อยพูดคุยกับลาลาเจหน่อยเพราะว่านานทีจะมีโอกาสจากเอ่อเชียงใหม่เนี่ยซึ่งในมุสลิมเนี่ยเราเนี่ยเข้าเข้าใจว่ามุสลิมที่เชียงใหม่นะไม่เยอะแต่ปรากฏว่าในงานในภาคเหนือไม่เยอะนะฮะแต่ปรากฏว่าในงานเนี่ยก็มีพี่น้องเข้ามากันอย่างอบอุ่นแล้วก็ลาเจเป็นคนหนึ่งนะที่เป็นกำลังสำคัญนะฮะก็อยากจะปรึกษาหน่อยครับสอบถามหน่อยแล้วกันนะฮะสัมภาษณ์หน่อยว่า
ได้คุยไปหน่อยใช่ครับเดี๋ยวจะตอบ ครับตอบ ครับ ส่วนคำถามเนี่ยเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวเราจะตอบเป็นขั้นจังหวะนะครับ
ได้ฮะ ครับว่าทั้งเชียงใหม่เนี่ยมุสลิมมีเท่าไหร่ยังไงแล้วก็ความเป็นอยู่ลักษณะการอ่าเป็นเป็นชุมนุมชุมชนของเขานี่เป็นยังไงบ้างฮะบ้างฮะ
ครับผมในในตัวเชียงใหม่เองนะครับในมุสลิมเนี่ยเท่าที่ทราบจากรายงาน ว่ามุสลิมมีประมาณ สามหมื่น คนในเชียงใหม่
เฉพาะในเชียงใหม่
เฉพาะในเชียงใหม่นะในตัวเชียงใหม่ทั้งหมดเลยแต่ว่าความเป็นอยู่ของพวกเราเนี่ยเราอยู่เป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนคือว่ามีมัสยิดหลักๆดั้งเดิมเนี่ยประมาณเจ็ดมัสยิดแปดมัสยิดในในตัวเมือง
ครับ ครับ อืม
แต่ปัจจุบันได้กระจายเป็นช่วงฝางช่วงนอกเมืองไป
ครับ
ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก แห่งแต่ว่าความความเชื่อมโยงของเราแต่ละมัสยิดเนี่ยมันถึงกันหมดเลย
อืม อืม
ครับผม
แล้วก็เอ่อการการที่ที่ที่ว่าอ๋อมีสายสดอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวรับสายสดก่อนนะครับเชิญครับ
โอเคครับ
สลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมจากที่ไหนครับ
นราธิวาสครับ
นราธิวาสครับเชิญครับ
อ่าอยากถามอาจารย์ว่าอ่า ถ้าอ่าสมมติเราเราเลี้ยงแมวใช่ไหม
ครับ
แล้วเสร็จทีนี้อ่า คืออ่าก่อนที่มันจะตายเนี่ยมัน มันมาเข้าฝันเราแสดงว่า แสดงว่ามันมันมันเป็นชัยฏอนใช่ไหมครับ
โอเคมีคำถามเดียวไหมครับ
อ่าครับ
โอเคครับผมแมวนี้ก็เลี้ยงมานานแล้วใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ครับผมยาซักกะลอฮุคารอนครับบังครับ
ครับ
สลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมสลาม
อ่านี่เป็นพี่น้องจากเชียงเอ่อจากนราธิวาส
นะครับที่ว่า
ถือว่า
นะฮะแล้วก็วันนี้มีแขกจากเชียงใหม่ด้วยมีคำถามบอกว่า สื่อการดะวะห์ อันไหนของทางภาคเหนือนี่ที่เข้าถึงกับกลุ่มคนกลุ่มคนของทางภาคเหนือมากที่สุดบ้างครับจ๊ะ
จริงๆแล้วในเชียงใหม่เองเนี่ยมันมันกระจายมีทุกกลุ่มที่เข้าไปถึงมัสยิดนะฮะแล้วก็
อืม
ความเป็นอยู่ของมุสลิมที่นั่นมีทั้งหมดมีกลุ่มประธาน
อืม
กลุ่มบังการีกลุ่มจีน
บังการีคืออะไรฮะ
คือเชื้อสายจากบังกลาเทศ
อ๋อครับ
ที่อยู่ในเชียงใหม่มามานานแล้วนะฮะ เช่นอย่างในมัสยิดช้างเผือกชุมชนช้างเผือกเอ่ยช้างคลานเอ่ยแล้วชุมชนบ้านฮ่อก็จากจากจีนเชื้อสายจีนที่อยู่ในเชียงใหม่
อืม
ซึ่งแต่ละแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ทำงานประสานกันเวลามีงานมีการในเชียงใหม่เอง
อืมอืมอืม
แต่ว่าในส่วนของงานที่เป็นงานจากศูนย์ราชภัฏภาคเหนือไปเนี่ย
ครับ
มันมันห่างมานานเราไม่ไม่เคยได้จัดมานานแล้ว
อืม
แต่ว่าผู้คนก็กระหายที่จะมาเหมือนกัน
อืม
นะครับในงานที่บ้านเรา
อืมอืมการการการที่มีปฏิสัมพันธ์กันการลิงก์กัน network นี้ติดต่อกันทางไหนฮะหรือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันหมดเลย
ความเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่า ตั้งแต่อดีตนะฮะเราอยู่กันมา
อืมแต่ไหนๆก็มีหลายๆหลายๆเชื้อสายอย่างเช่นมีพี่น้องประธานแล้วก็อะไรนะบังกะเลนะ
เชื้อสายบังการี
บังการีแล้วก็
เชื้อสายจีนฮ่อจีนมุสลิมครับ
จีนเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ ก็ก็ถือว่ามี connection กันไหมฮะ
มันเก่าแก่ดั้งเดิมมัน connection มาตลอด
อ๋อ
ก็คืออยู่กันแบบกลมเกลียวมากไม่ไม่ไม่แตกแยกกันในอดีตครับผม
ครับ อันนี้คือที่เชียงใหม่
ในตัวเชียงใหม่เอง
และถ้าภาคเหนืออื่นๆแล้วฮะ
รวมถึงภาคภาคเหนืออื่นๆก็เราเชื่อมโยงกันหมดอยู่แล้วในส่วนของแขกประธานทั้งหมดที่อยู่ทางภาคเหนือเราจะติดต่อเชื่อมโยงกันหมดทุกจังหวัด
ครับ
แล้วก็พี่น้องชาวจีนมุสลิมเองเองที่เป็นจีนที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายก็ถึงกันหมด
อืม ครับ แล้วแล้วทางอีสานล่ะฮะอีสานเนี่ยผมก็ทราบว่ามีอ่าพี่น้องที่เป็นประธานเยอะมากส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไป
เยอะฮะ ก็ปกติเราติดต่อกันในช่วงงานงานต่างๆเช่นงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานเราติดต่อเชื่อมโยงมาตลอดอยู่แล้วพอเรื่องงานศาสนาเองจึงง่ายกับการที่เราเชื่อมโยงกันที่จะดึงกันมาร่วมกัน
อ๋อ อื มอืมอืม
ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องที่ทำงานศาสนาพร้อมกับทำงานทำงานที่เป็นธุรกิจด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจกันเยอะมากนะฮะคนที่เป็นประธานอย่างเช่นบางคำซ่าเนี่ยก็ตอนนี้ทำอะไรยังไงฮะ
ใช่ จริงๆแล้วกิจการฟาร์มนะฮะเริ่มจากฟาร์มเล็กๆกำลังก็เป็นกิจการเกี่ยวกับนมแพะ ชีสนมแพะโยเกิร์ตนมแพะ
อืม ชีสนมแพะ
ชีสนมแพะ
เหรอฮะเป็นยังไงฮะ
แล้วก็โยเกิร์ต ก็คือชีสเอ่อเฟต้าชีส
เอาชีสเอาทำชีสเนี่ยแหละเหมือนกับชีสเนี่ยแต่เป็นทำจากนมแพะ
ตัว ใช่ครับเป็นเฟต้าชีสชีสที่กินกับสลัดชีสที่เป็นฝรั่งนิยมกินมาก
อื ม
ครับผม
อันนี้อันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยต่อนะฮะแต่พอดีมีสายสดเชิญครับสลามอะลัยกุม
อะลัยกุมสลามค่ะ
ครับ
อ่าอยากถามอาจารย์นะคะว่าถ้าสมมติว่าสามีภรรยาทะเลาะกันนะคะแล้วก็ภรรยานั้นบอกว่าชวนเลิกอะค่ะ แล้วก็ก็ไม่แน่ใจว่าฝ่ายผู้ชายนั้นได้บอกเลิกหรือเปล่าค่ะแบบนี้ต้องมีก้าใหม่ไหมคะ
เขาบอกว่าไงอะครับ
ไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นหรือเปล่าคือไม่แน่ใจอะค่ะคือเหมือนพอสามีภรรยาทะเลาะกันแล้วก็ภรรยาก็บอกว่า งั้นแบบนี้เราเลิกกันดีกว่า
นิดนึงนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ขอโทษเป็นของผู้ถามหรือเปล่าครับ
ผู้ถามค่ะ
ของผู้ถามเองใช่ไหมครับฮะ
แต่ ค่ะ
แล้วแล้วพอบอกเลิกแล้วสามีว่ายังไงครับ
ไม่แน่ใจว่าสามีบอกว่างั้นเลิก
ต้องเอาแน่ใจอะครับงั้นผมตอบไม่ได้อะครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าสามีบอกอะค่ะ
อ่าถ้าถ้าเป็นการติ้งต่างสมมุติเนี่ยได้ถ้าสมมุติว่าสามีบอกว่าเอ่อเลิกก็เลิกอันนี้ถือว่าขาดกันนะครับถือว่าขาดหนึ่งหนึ่งตอลากนะครับการหย่ามีผลหนึ่งครั้งครับ
ต้องทำยังไงใหม่ไหมคะต้องทำ
ก็ให้ฝ่ายชายมาขอคืนดีขอโทษหย่ามาแล้วกี่ครั้งครับ
อะไรนะคะ
หย่ากันมาแล้วกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวค่ะ
เอาครั้งเดียวก็ให้ฝ่ายชายมาขอคืนดีแค่นั้นเองครับแล้วก็ถือว่าการหย่าเนี่ยมีผลแล้วหนึ่งครั้งจดเอาไว้บันทึกเอาไว้นะครับ
ไม่จำเป็นต้องไปนิกาใหม่ใช่ไหมคะ
แต่ ไม่ไม่ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับเพราะยังอยู่ในอิดดาอยู่แต่
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ในอิดดาอยู่เมื่อเขาพูดเมื่อไหร่ครับ
อ่ากิยานานแค่ไหนฮะ
อะไรนะคะ
เหตุ ทะเลาะกันเมื่อไหร่ครับ
นานแล้วอะค่ะ
โอ้โห
อืมนานแค่ไหนอะครับ
นานแค่ไหนครับ คือคือคือ
เป็นปีได้แล้วมั้งคะ
คือนี่ต้องให้ให้
เป็นปีแล้วฮะ
อ๋อเป็นปีแล้วเหรอครับ
ครับ
งั้นต้องไปถามสามีว่าวันนั้นน่ะพูดยังไงบ้างนะครับต้องต้องต้องได้ข้อมูลนะครับถ้าเขาไม่พูดอะไรก็ยังยังถือว่า นี่กับบังยังไม่เป็นยังเป็นสามีภรรยากันอยู่แต่ถ้าบังพูดอันนี้ขาดกันแล้วถ้าจะขอคืนดีอันนี้ต้องแต่งงานใหม่ครับเพราะเลยอิดดาแล้วครับ
อ๋อถ้านานใช่ไหมคะ
อ่ามันเกินสามเดือนแล้วครับต้องแต่งใหม่ครับเพราะหมดอิดดาไปแล้วครับ
อ๋อต้องแต่งงานใหม่เลยเหรอคะ
ครับครับ ครับแต่ต้องไปถามบังก่อนนะว่าวันนั้นบังพูดอะไรหรือเปล่า ถ้าบังไม่พูดอะไรเดินออกบ้านจากบ้านไปเฉยๆอันเนี้ยยังเป็นสามีภรรยากันอยู่
ถ้าถ้าถ้าผู้หญิงพูดเฉยๆใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ขาดครับผู้หญิงพูดก็ไม่ขาดไงไม่มีผลไงครับ
อ๋อแต่เคยถามบางแล้วบางยังไม่แน่ใจอะค่ะ
ครับ ต้องต้องเอาให้แน่ต้องเอาให้แน่ อ่ะอันเรื่องเรื่องพวกนี้ต้องแน่ใจอะครับ ต้องถามบางว่าบางบางวันนั้นพูดไหมถ้าบางบอกว่าพูดต้องมีอามานะด้วยนะฮะถ้าบางบอกว่าพูดเราจะคืนดีกันอันนี้ต้องนิกาใหม่ครับเพราะเกินเลยอิดดาแล้วแต่ถ้าบางบอกว่าบางไม่ได้พูดอะไรเลยเดินออกมาเฉยๆอันนี้เนี่ยถือว่ายังเป็นสามีภรรยากันอยู่แต่บางจะมีความผิดตรงที่ไม่จ่ายนะฟะกอนะอืม
อ๋อ คือ อ๋อแต่พอถามบางบางบอกว่าไม่แน่ใจว่าพูดหรือเปล่าอะค่ะ
อ๋อ อ่าเรื่องนี้ต้องแน่ใจครับเอ่อเราเราเราพูดหรือไม่พูดนี่มันเรื่องที่ที่ที่หย่าหรือไม่หย่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
คือ คือเราทะเลาะกันแค่สองคนไม่มีใครรู้คือแบบบางทีก็
นั่นแหละนั่นแหละที่ไม่มีใครรู้ก็ใช่ครับเพราะสามีภรรยานี่เขาหย่ากันในในบ้านในห้องนี่ก็ถือว่ามีผลแล้วไม่ต้องมีพยาน
อ๋อ
นะครับ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ต้องทำยังไงนะคะ
ไปคุยกับบางก่อนว่าแน่หรือไม่แน่ นะอย่าอย่าเข้าข้างตัวเองนะเอาที่เป็นจริงเพราะมันจะมีผล แต่งงานใหม่ก็ไม่ยากครับก็ให้มาฮัดกันขอเรียกร้องกันนิกากันนะครับแล้วก็มีพยานอย่างน้อยสองคนนะครับที่อเดน
ก็ต้องไปขอวลีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ต้องให้วลีมีวลีเหมือนเดิม
ครับ ครับ แต่ถ้าหากว่าบางเขาบอกไม่ไม่เอาที่แน่ใจ
อ๋อ
นะครับอันนี้เรื่องนี้เราเราโกหกอัลลอฮ์ไม่ได้อะครับ นะ
อ๋อ
นะเรื่องศาสนานี่มันไม่ได้อะครับนะครับ
อ๋อ
นะอ่าเดี๋ยวถ้ามีอะไรสงสัยเดี๋ยวก็ มาที่หลังได้เผื่อคนอื่นเขาจะโทรมาด้วยนะ
ได้ค่ะ
ครับครับครับ
ครับ สลามุอะลัยกุมครับ
ลงสลามค่ะ
ครับอาจารย์
ลงสลามค่ะ
อ่ะผมทบทวนเงื่อนไขนิดหนึ่งสมมุติว่า มีการมีการทะเลาะกันภรรยาพูดเลยอย่าฉันไม่เอาละทางเธอเนี่ยฉันอย่าเธอเลยอย่ามายุ่งกับฉันเนี่ยไปไกลเลย ภรรยาพูดร้อยหนพันหน
คือให้ภรรยานั่งซิเกตด้วย ฉันหย่าเธอฉันหย่าเธอฉันหย่าเธอ
ไม่มีผล
ไม่มีผล แต่ถ้าถ้าสามีตกลงว่าหย่าอันเนี้ยถึงจะมีผล
อืมอืม เสียที่บอกเอาอยากหย่าใช่ไหมงั้นหย่ากัน
ก็หย่าอันเนี้ยมีผลเลย
มีผลปุ๊บนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับหนึ่งครั้งสามีกับภรรยาแยกกันไป
อ่า
ผ่านไปสองเดือน
ไม่ไม่ไม่ได้สามีภรรยาเนี่ยก็อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
อ่าต้องอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
หลังเดียวกันเพียงแต่ว่าห้ามมาร่วมหลับนอน
ครับ
แต่ถ้าหากว่าสามีมาร่วมหลับนอนหรือมาขอคืนดีอันนี้ถือว่าการหย่ามีผลละหนึ่งครั้งครับ
อืม เพราะว่า
คำว่าอิดดาเนี่ยก็คือภรรยา มาประจำเดือนสามครั้งแล้วหมดและเกลี้ยงครับ
ครับ คือการที่สามีต้องอยู่เนี่ยเพราะว่าเรื่องของอิดดะห์เนี่ยแหละ
อันนี้ติดได้เพราะว่านาฟะกอก็ต้องจ่ายนะต้องจ่าย
นะครับ ต้องจ่ายนะฟะกอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพ้นสามเดือนไม่มีการขอคืนดีกัน
อันนี้ก็คือต่างคนต่างไปครับ
ทางใครทางมัน แยกกันละตอนนี้
ถ้าบ้านเป็นของผู้ชายผู้หญิงก็ออกถ้าบ้านเป็นของผู้หญิงผู้ชายก็ออก
คราวนี้ ถ้าเกิดว่าเกินสามเดือนแล้วอยากจะกลับมาคืนดีกัน
ก็นิกาใหม่นิกาใหม่
ต้องแต่งใหม่เลย ทุกอย่างเหมือนกับเป็นคนอื่นกันละ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นการหย่าแค่ครั้งเดียว
อืม
หรือการหย่าสองครั้งก็ยังแต่งงานกันได้ถ้าสามครั้งแล้วอันนี้หมดสิทธิ์ฝ่ายหญิงต้องไปแต่งงานกับใครก่อนก็ได้แล้วก็เขาเขาอยู่กินกันแล้วก็หย่ากับผู้ชายคนนั้นถึงจะแต่งงานกับคนแรกก็ได้
ครับ อ่า เอาใหม่สมมุติว่าไหนๆก็ถามแล้วให้พี่น้องได้รับทราบ สมมุติว่าเขาหย่ากันไปสองอาทิตย์ <coughs> นะแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็สามีเกิดแหมหายโกรธแล้วอะ
อืม
กลับไปอยากจะคืนดีกันเลยต้องทำยังไง
ก็ไปขอคืนดี
ขอคืนดียังไง
บอกฉันขอคืนดีกับเธอ
ภรรยาปฏิเสธได้ไหม
ไม่ได้ครับวาญิบต้องขอคืนรับการคืนดี
ต้องอ่า
ถ้าภรรยาบอกว่าอยากอยู่กับบังแล้วอันนี้ต้องมาขอฟ้องหย่าฟาซักนิกายกเลิกการแต่งงานเห็นไหมมันมีขั้นตอนมันอยู่
อืม อืม คราวนี้พอบอกว่าขอคืนดีกันปุ๊บถือว่าเขากลับไปเป็นสถานะเดิม
สามีใช่ครับ
แต่ได้มีการหย่าไปแล้วหนึ่งครั้ง
ต้องบันทึกเอาไว้ว่าหนึ่งครั้ง
โอเคนะครับเคลียร์นะฮะ โอเคเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วตอบคำถามพี่น้องที่เขียนเข้ามาถามเรื่องของการนมาซก่อนจากนครถม
นะได้ครับ
นะฮะตอนนี้อากาศหนาวแล้วนครถมก็หนาวแหละนะฮะนมาซสองรอกาต อ่าขอโทษนะฮะแล้วแกละหมาดแกละหมาดไอ้มักริบหรือละหมาดอะไรก็แล้วแต่รอกาตแรกเนี่ยแกอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดเนี่ย
สิบ
สิบครั้งในคลาสสิบครั้งก็แล้วก็ลงไปรุกัวสุญูดขึ้นมาใหม่แล้วก็ที่สองเหมือนเดิม สุเราะห์คลาสสิบครั้ง อ่านได้แค่นี้จำได้แค่นี้หรือจำได้มากกว่านี้ก็แล้วแต่
ไม่ไม่ประเด็นประเด็นก็คือว่าอ่านทำไมสิบครั้ง
ก็เขาอยากอ่านอ่ะ
แล้วทำไมต้องสิบครั้ง
เออ
เข้าใจไหม
อ่า
เพราะว่านบีบอกว่าหลังจากอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วมาตะยัสซะรบินัลกุรอานไอสิ่งที่เราง่ายเนี่ยที่เราจำง่ายเนี่ยให้ให้อ่านซอฮาบะห์เนี่ยเคยอ่านอายะห์เดียวแล้วกลับไปกลับมายืนเป็นชั่วโมงก็มี
อืม
แสดงว่าไม่ได้ไม่เกี่ยวกับจำนวน
ครับ
ฉะนั้นต้องถามก่อนว่าทำไมต้องอ่านกุลฮุวัลลอฮ์สิบครั้งในแต่ละรอกาต
อืม
มีเงื่อนไขอะไรไหมเขาบอกไม่มีบังเอิญมานับได้เจออ้าวคือการการที่ว่าไม่ตั้งใจอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะเราอ่านซ้ำได้
อืม
นะแต่ถ้าในกรณีที่เราบอกว่าต้องอ่านสิบอันนี้ถือว่าเป็นบิดา
ถ้าตั้งใจจะอ่านเป็นสิบ
อันนี้ถือว่าผิดเลย
นะฮะเป็นบิดา
ครับหรือตั้งใจว่าต้องอ่านสามแล้วการนี้ต้องอ่านสี่แล้วการนี้ต้องอ่านห้า
อืม แล้วละหมาดยังน้อยกว่านั้นไม่ได้อืม
อันนี้ถือว่าถูกถูกกำหนดมาโดยที่นบีไม่ได้กำหนด
ครับ
อันนี้ผิดผิดตรงนี้
แต่ถ้าชอบอยากจะอ่านสิบอะโดยไม่ได้มีเหตุมีผลอะไร
ก็ไม่ต้องกำหนดว่าต้องเป็นสิบไง
อะไรก็ได้เท่าไหร่ก็ได้
ถ้าอะไรก็ได้ถ้าอยากจะอ่านถูกไหมแต่ถ้าเราต้องต้องสิบก็ต้องถามถามคนคือที่ผมไม่ถามเมื่อกี้เนี่ยเพราะมันมีแค่แค่ข้อกอข้อขอก็เลยไม่ยากแต่ถ้าถ้าเป็นมุสลิมะตะกี้นี้ต้องถาม
อืม ครับ อืม อืมครับนะฮะเอาสรุปคือ
ครับ ถ้าไม่เจตนาไม่เป็นไรถ้าเจตนาถือว่าผิด
ครับ มีตัวอย่างจากซอฮาบะห์
อ๋ออ่านซ้ำได้ครับยืนเป็นชั่วโมงก็ได้
อ่าอ่านซ้ำ แล้วก็อ่านเดียวก็ได้อ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะอยากลง
อ่านไปเลย คือเราซึ้งอะชอบเนี่ยอย่างอายะนี่มัน
อืม ครับ
เอ่อเอ่ออายะนี่มันแหมโดนโดนโดนมากๆกับชีวิตเราอะไรก็แล้วแต่อ่านกลับไปกลับมานี่ได้ไม่เป็นไรเพราะไม่มีข้อห้ามแต่ถ้าเจาะจงเมื่อไหร่
อืมอืม อืม ครับ อืม
<laughs> มีข้อห้ามทันที
ครับผมเดี๋ยวรับสายสดนะครับเราจะขออนุญาตที่จะเบรกแล้วก็จะกลับมาตอบคำถามพี่น้องต่อครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลาม
ครับจากไหนเอ่ย
จากยะลาค่ะ
ยะลาครับผมเชิญครับ
ค่ะ คือดิฉันทำผิดกับคนคนหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ไม่สามารถไปขอโทษเขาได้ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้ว แล้วบาปของดิฉันก็จะยังติดค้างอยู่หรือเปล่าคะดิฉัน ไม่สามารถตามหาเขาได้จริงๆค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ถามว่าจะทำยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์มีอะไรจะถามเพิ่มไหม
เอ่อถามนิดนึงว่าที่ว่าทำผิดเนี่ยมีเรื่องของของสิทธิในเรื่องของทรัพย์สินไหมครับ
เอ่อเกี่ยวกับทรัพย์สินด้วยค่ะ
อ่าอ่าครับเข้าใจนะครับ
มันเป็นมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
อ่าครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นตอบให้นะครับ
จริงๆแล้วค่ะ
ครับมีอะไรจะเสริมไหมครับผู้ถามมีอะไรจะถามเพิ่มไหมครับ
เออแล้วก็ เออจะตั้งชื่อหลานว่าซาฟารีได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขออีกทีครับ
จะตั้งหลานจะตั้งชื่อหลานว่าซาฟารีจะได้ไหมคะ
ช่วยช่วยดังนิดนึงได้ไหมฮะอะไร
ซาฟารี
ชาฟารีเหรอครับ
ค่ะจะตั้งชื่อหลานว่าซาฟารีจะได้ไหม
ครับ
ซาฟารี
ค่ะ
อ๋อมีความหมายทราบความหมายป่ะฮะ
ไม่ทราบความหมายค่ะอยากจะถามอาจารย์
อ๋อครับผมครับผมครับโอเคฮะเดี๋ยวหลังเบรกนะฮะเดี๋ยวจะกลับมาแล้วก็จะอินชาอัลลอฮ์จะเรียงเรียงเรียงลำดับแล้วก็จะตอบคำถามจากพี่น้องจากยะลานะครับอินชาอัลลอฮ์ตอนนี้ขออนุญาตเราเบรกนิดนึงครับ
ค่ะ
ซาฟารี
ขณะนี้คุณกำลังรับชม White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง